สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้น้องพรีมบ่ได้มาเล่นกีตาร์นะเจ้า แต่ว่าน้องพรีมจะมาแก๋ง
แกงอย่างเจ้าประเดี๋ยวนี้มันกี่โมงละ
12 เดือนเจ้า
แกง 12 เดือนจะมาโชว์บอกว่า
ใช่ สูตรของย่าบัวคำ
ย่าบัวคำ แกงปีแกงจะได้
ใช
เนาะเพราะป้าปาถ่ายทำมาเรียบร้อยละ
่
เดี๋ยวน้องพรีมจะมาอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนเนาะ ว่าเริ่มมาเอาเริ่มกันเลยเจ้า
เริ่มเลย
นี่นะเจ้า
อย่างแรกก็คือเตรียมพริกเกลือ
หอมแดงหอมขาว
หอมแดงและหอมขาวนะเจ้า แล้วก็เอามาต้มรวมกันเลยนะเจ้า
สูตรย่าบัวนี่โคกบัจจายเจ้าโจ้งขว้างไปเลยเจ้า
ใช่
ต้มอย่างเดียวเจ้า
โคกนี่บ้านขายบะหมี่นี่ทำสูตรนี้ได้นะเจ้า
บะหมี่
แล้วก็ต่อไปก็ใส่มะเขือขื่นหรือว่ามะเขือแจ้นะเจ้า
นี่ มะเขื อแจ้
แล้วก็ต่อไปก็
แล้วก็ มะแขว้ง
ภาษาไทยเรียกว่ามะเขือพวงนะเจ้า หรือว่ามะแขว้งนั่นเอง
มะแขว้ง เด็ดเด็ดเด็ดล้างแล้วก็เด็ด
เด็ดเด็ดล้างล้างล้างแล้วก็
ใส่เลยเจ้า
จ้งใส่หม้อเลยนะเจ้า
ถามว่าใส่หน้าก็
อ๋ออันนี้บะหมี่เจ้า
บะหมี่เจ้าแล้วแต่ สูตรย่าบัวนี่ขึ้นยังได้ใส่ไปเจ้า
ใช่ก็ยังได้ใส่ไปเลย จะใส่มากใดก็ได้ อ่ะ
ต่อไป
มาถึงพระเอกของเราแล้วจ้าก็คือหัวปีนะเจ้า
นี่มาแล้วนี่
อันนี้ก็จะเป็นแกง12เดือนนะเจ้าก็คือแกงปี
แกงปี เอาก็แกะออกมาก่อนเนาะ
แกะเปลือกของปีออกมาก่อน
ย่าบัวว่าแกะให้มันเหลือแบบขาวๆแล้วจากนั้นก็ซอย
ใช่เป็นเนื้ออ่อนๆ ใช่ แล้วก็
แล้วก็ซอย
ซอยๆ เป็นดาบคาตานะ
ค่อยๆซอยนะเจ้าอันเดียวนิ้วหายอันนี้ต้องฝีมือล้วนๆนะเจ้า
ใช่เฮาก็เอาก้าหัวปีนะเจ้า
บัดใจโคกปะปอบัดใจเขียงด้วยนะเจ้าสูตรนี้สูตรย่าบัวเจ้าโคกบ่ต้องเขียงบ่เอา
ใช่
ใส่ไว้นะล้างแล้วก็ใส่หม้อ
ล้างๆแล้วก็ใส่หม้อลงไปเลยนะเจ้า นี่
สกันรอนี่ต่อไปก็
ต่อไปก็ใส่แคบหมูต่อเลยนะเจ้า
ใส่แคบหมู แกงปีก็แคบหมูเนาะ
นี่ อันไหนที่ใหญ่ๆไปหน่อยก็หักๆน้อยๆนะเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวจะไปซับน้ำแล้วจะใหญ่ขึ้นเองนะเจ้า แล้วก็
ต่อไป
ต่อไปก็ใส่
แกงป่าทำงานหนัก
ป่าทำงานหนักนะเจ้าก็คือปลาร้านะเจ้าล้าไปหมดเลยจ้า
ปลาละ แกงใส่หาเนาะแล้วแต่ความชอบเนาะบางคนก็อาจจะใ
นี่ใส่เลย นี่ สุกแล้
ส่หาสุกก็ได้นะครับ
วใช่ไหม
แต่ย่าบัวนี่จะใส่หาดีไปเลย
อันนี้คือบ่ใส่ผงนัวเลย
ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่น้ำตาล
ไม่มีน้ำมันอ้าวต่อไปก็
ต่อไปก็คือขาดไม่ได้เลยนะเจ้าก็คือผักละหรือว่าชะอมนั่นเองนะเจ้าใส่เพื่อ
ผักละ ชะอม เอาใส่เพื่อบอกชาวบ้านว่าเอาแกง
เฮาทำแกงปี
ผักลา <laughs> เอาต้มผักลาเด้อแกงปี
บ่ได้แกง แกงปีใส่ผักละไปเด้ออย่างเงี้ย
ละ กินมันจะได้หอมไปถึง
อ๋อไปถึงใช่
ทั้งหมู่บ้านเจ้า จะได้ฮู้กัน
นี่ น่ากินไหม
นี่คือแกงที่สำเร็จแล้ว
ใช่
ต้มออกมาเสร็จแล้วทีนี้ก็
ตักใส่ถ้วยนะเจ้า
ใส่ถ้วยรอเลยเจ้า นี่
จะคนๆๆก่อน นี่
นี่หน้าตา
ตักใส่ถ้วยแล้วเรียบร้อย น่ากิ๋นกั๋นก่อเจ้า สูตรนี้บ่ใจ๊ครก บ่ใจ๊ผงนัว บ่ใจ๊น้ำต๋าลนะเจ้า จะใดก็ไปทำต๋ามกั๋นได้เลยนะเจ้า
ครกต้อง น้ำตาลบ่ใส่
น้ำตาลบ่ใส่ ผงนัว
น้ำมันไม่ต้อง
บ่ต้อง
ชูรสไม่มี นี่สูตรดั้งเดิมของย่าบัวคำนะเจ้า
เลย
น้ำเข้มข้น
อ่ะ จะได้
ลำๆนะเจ้า สูตรนี้เนาะ
จะใดก็ขอตัว
FC คนไหนที่
ชื่นชอบ
ชื่นชอบแบบนี้เนาะ ก็ลองไปทำกันดูเนาะ
ใช่
น้องพรีมกับป้อน้องพรีมก็ฝากจะมาถ่ายคลิปเก็บไว้เนาะ โอเค คลิปนี้สั้นๆ ตัวนี้เนาะ
จะใดใผตี้ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบก็คอมเมนต์มาบอกน้องพรีมได้นะเจ้า เดี๋ยวน้องพรีมจะทำคลิปแนวนี้นักๆนะเจ้า จะใดก็
เผื่อว่าหน้ามีเมนูอื่นเนาะ
จะใดก็นี่ได้พรีมของแควกไก่กูกาหอ คลิปนี้แกตลีปี้หลัว บ๊ายบาย ขอบคุณเจ้า
ครับ